คู่ต่อมานะครับผม คู่ที่2รายการนะ ธนูพิษศิษย์ยอดธนูปะทะกับสั่งปราบ ช.ไกรเนตรนะครับผมข้อมูลของนักชกทั้งสองฝ่ายก็ขึ้นตามนี้เลยนะครับผมใครอยากดูข้อมูลนักชกก่อนก็สามารถพอสได้เลยนะครับ มาดูไฮไลท์ในการชกยกที่1นะจังหวะนี้ครับผมก็ ทางฝั่งธนูพิษก็ถีบซ้ายไปนะแล้วจะเป็นทางฝั่งสั่งปราบนะก็จะเตะนะแต่ก็วืดไปนะ สำหรับยกนี้ครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะส่วนมากก็จะเป็นการดูเชิงกันนะครับ เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่2ฮะ บอกได้เลยคำเดียวว่ายกนี้นะครับผมก็ จะเริ่มมีการออกอาวุธที่ดีขึ้นและหนักขึ้นนะซึ่งฝั่งที่ได้เปรียบก็จะเป็นทางฝั่ง ธนูพิษนะดูเหมือนจะได้เปรียบเล็กน้อยนะในยกนี้นะนี่นะก็จะเป็นจังหวะฮุกวงในไปหนึ่งทีนะ นี่นะครับผม ก็เป็นทางฝั่งธนูพิษก็ได้เปรียบนะเล็กน้อยนะในยกนี้ เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่3นะครับผมจังหวะนี้นะ ก็ไปทางฝั่งสั่งปราบก็ออกอาวุธมากขึ้นนะ นี่นะอย่างที่เห็นเลยนะครับ สั่งปราบก็เข้ามาบุกต่อเนื่องนะแต่ส่วนใหญ่ ยกนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากมายนะก็ เป็นการออกอาวุธออกให้มันตรงจังหวะเท่านั้นเองอะหาจังหวะอะไรอย่างนี้นะ แต่ถ้าดูจากภาพรวมนะครับผมก็เป็นทางฝั่ง สั่งปราบก็จะทำได้ดีกว่านะในยกนี้นะ เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่4นะครับผม จังหวะนี้นะภาพรวมของทั้ง3ยกนะจะสังเกตได้ว่า ทางฝั่งธนูพิษก็จะมีความได้เปรียบที่มากกว่านะ เนื่องจากว่าสั่งปราบก็จะเริ่มมีอาการหมดแรงนะจากสังเกตในยกที่4นี้นะเพราะมันจะมีจังหวะหนึ่งที่สั่งปราบนั้นจะเตะแต่ก็เตะไม่ออกนะ อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีไฮไลท์ภาพช้าเนาะมันนั้นก็อาจจะอธิบายได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่นะเพราะว่ามันมีหลายๆช็อตเลยนะในยกที่4นี้นะครับแต่ว่าไม่มีไฮไลท์ให้ดูนะ ต้องขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะครับ มาดูไฮไลท์ในการชกยกสุดท้ายนะยกที่5นะครับจะสังเกตได้ว่าการออกอาวุธในยกนี้จะไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะเพราะว่าดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายก็จะผ่อนอาวุธลงนะ ก็จะมีแค่ช็อตเตะเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับผม แต่โดยภาพรวมแล้วนะก็เป็นทางฝั่งธนูพิษที่มีความได้เปรียบมากกว่านะ สำหรับผู้ชนะในคู่นี้นะครับผมก็เป็นทางฝั่ง ธนูพิษนะครับ ฝั่งแดงนะธนูพิษนะที่เอาชนะคะแนนไปได้นะครับผมยินดีด้วยนะครับ